สวัสดีค่ะพบกับช่องสาวชัยภูมิ channel นะคะ มาดูบรรยากาศยามเย็นนะคะ คุณหมอปลารักษาผู้ป่วยนะคะ
เดินเที่ยว
ไปไหม
เดินเที่ยวข้างหลังนี่เลย มืดหมดเลย เดินเที่ยวเรื่องของฉันเดินเที่ยวหาเพื่อน ตายหัวเราะนะดิโลก
เดี๋ยวก่อน สอนแม่ครัวก่อน ยายทันสอนก่อน
สภาพหาย
ยายทัน
ยายทัน
ทำกับข้าวอ่ะ
กูยังไม่ตาย
กับข้าวอ่ะ
ให้อร่อยหน่อย
ให้อร่อยหน่อย
รู้ไหม
รู้ไหม
เด็กหญิงรัตนา
ยกหางให้ยายยี่หวานเยอะ
เดี๋ยวรัตนา
แดกไม่ลงเลย
เอ้ยน่าเกลียดอย่างที่
มึงไงบักหมา
อะไรเนี่ย ตรงนี้ไม่ได้สนใจไม่เคยคิดไม่ขึ้นแบงค์บนนะ ไม่ครบด้วยเขาอยู่ข้างล่าง
นี่ แอน
ตรงนู้น
แอน
น้ำอ่ะ
น้ำอ่ะ
อาบมั่ง
อาบ้าง
อย่าเลียนแบบ
อย่าเลียนแบบ
รัตนา
มึงแน่
ลอยอยู่ข้างหลังนู่น
เฮ้ยตบกูไม่ได้ ไอ้หนูต้ม เลิกกินยาไหมหลับไหม ถามว่าตา เป็นอะไรอ่ะ
อะไร
ไอ้นั่นยังแข็งอยู่ไหม
ไอ้นั่นอะไร
อะไรอ่ะ ไอ้นั่นอ่ะ
ไอ้นั่นอ่ะ
ที่แข็งๆอ่ะ
ไม่แข็งอ่ะ
อะไรอ่ะ
ไอ้ควาย
เอาปาจัง เอาปากมุกมุกเลยนะ กระถาไง ต้องมุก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 ต้องมุกด้วย ถามมาดิ มึงบวชทำไม
บวชทำไม
มึงอย่าบวช
มึงจะบวช
ถ้ามึงยังตัดกิเลสไม่ได้
มึงแกะมึงกิเลสไม่ได้
เหมือนกูอ่ะ
เหมือนมึงเนี่ย
ฉลาดฉลาดไม่ชมตัวเองเลยมีคนรู้ว่าเอฟซีอะไร
ได้แล้วนะปวดหัวมากเลย
อะไร
ปวดหัว
มึงบวชทำไม
มึงบวชทำไม
มึงเจอพระหรือเปล่า
เจอพระหรือเปล่า
ได้ข่าวว่า
ได้ข่าวว่า
แอบชอบพระหรือเปล่า
พูดอย่างนี้คือบาปกรรมของไอ้นี่มัน
ปาดยัง ปาด ปากปากขมุบด้วย ไม่ปากปาก ปาก
ก็ทำแล้วเนี่ยมี
ไม่แม่ไม่เห็นเอาเร็วเร็ว ปากปาก
อ่ะเสร็จแล้ว
ยัง อย่าตีครูดิ อะไรลองไปให้เขา รักษาให้หายเดี๋ยว ไอ้หนุ่ม
ไอ้หนุ่ม
รูปหล่อนะเนี่ย
รูปหล่อนะเนี่ย
คืนนี้
คืนนี้
ว่างไหม
ว่างไหม
ไปโรงแรมด้วยกันไหม
ไปโรงแรมไอ้ที่นี่
ปาก ปากปากขมุบขมุบด้วย ตีครูทำไมอ่ะ
ไม่ให้พี่พูดนะ
นี่ อย่านั่ง สอนอยู่
เคยได้อะไร
ไอ้รูปหล่อไอ้รูปหล่อ
ไอ้รูปหล่อ
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยัง
สนใจฉันไหม
ไอ้นี่พูดไม่ดี
สนใจฉันไหม พูดตามครู ไอ้รูปหล่อ
ไอ้รูปหล่อ
มีแฟนหรือยัง
มีแฟนหรือยัง
สนใจฉันไหม
สนใจฉันไหม
สเปคฉันเลยเนี่ย
ไอ้ควายคนแก่
นั่งลง ตั้งสติ เฮ้ยเยอะเยอะเยอะ ทีหน้าไอ้อ้วน
ไอ้อ้วน
ไหน
ไหน
ลองใกล้เก่งดิ
โอ้โหพี่เป็นคนได้ไงล่ะ
ชอบปะล่ะ เรียกก่อนไอ้อ้วน ไอ้อ้วน พูดตาม
ไอ้อ้วน
ไหน
ไหน
เราแกล้งเก่งดิ
เอาปืนอยู่สิ
นั่งเฉยๆ ขอโทษนะ ขอโทษนะ เฮ้ยจำของสายรัตนาหรือเปล่า ไม่ดีเลยอ่ะสอนหน่อย เขาด่าคุณเมื่อกี้
ไม่เห็นได้ยินเลย
เขาด่าว่าคุณตอแหลได้ยินชัดๆเลย คุณได้ยินหรือเปล่าเขาด่าอีกแล้วเนี่ย เนี่ยเขาขอโทษคุณแล้วเนี่ย ให้อภัยไหม
รู้จักตัวเหมือนเดิมนะอย่า
ตอแหล ตอแหล เอ้าก็คุณให้อภัยไปแล้วอ่ะ ทำไมจะอ้วกอ่ะ ไอ้อ้วน นั่งเฉยๆนะเดี๋ยวดูปัดก่อน อ้วกไหม ฮะ ไปนั่งรอนู่นเลย เฮ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว กระเป๋าตรงนี้เลยกระเป๋านี่เลย นี่เลยนี่เลย
ดูหน้าหมอ